ต่อไปนี้ก็จะเป็นกระบวนการแนะนำวิธีการกินกาแฟขี้ชะมดแท้โดยหนูเมย์หนูเบนซ์และก็หนูทรายอ่า
แนะนำให้ทานชาร้อนล้างปากก่อนนะคะ เราทานอะไร
ชาร้อนล้างปาก
ค่ะ เราทานอะไรมาเยอะค่ะ
อ่า
จะทำการล้างปาก เราจะได้รู้รสชาติของกาแฟค่ะ
อืม
แนะนำให้ทานกาแฟแบบเพียวๆนะก่อนนะคะ เราจะได้รสชาติของกาแฟค่ะ
อืม
ถ้าเราเติมนมลงไปอะค่ะ มันจะไม่ได้รสชาติของกาแฟ มันจะออกเป็นรสนมแล้วก็จะออกเปรี้ยวๆ
เปรี้ยวๆเอาเบนซ์ต่อไปเบนซ์ <laughs> ไม่พูดได้ไหมหัดพูดเบนซ์หัดพูดเอาทรายทราย
ลอง
เอา
ลอง test ดูก็คิดว่าพวกพี่เป็นลูกค้าอยู่แล้วไงถูกป่ะ
เออ เออใช่
อ่ะลองลองดู
ลองดู
ไม่มีผิดไม่มีถูกไม่เป็นไร
ขอแนะนำให้ทานชาร้อนล้างปากก่อนนะคะเพราะวันเพราะวันนี้เราทานอะไรมาเยอะ
ฝึก เสียงดังๆเลย อืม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 
อืมอืมถูกแล้วถูกแล้ว
จะทำการล้างปากแล้วค่อยขอให้แนะนำชิมกาแฟแบบเพียวๆก่อนนะคะมันจะได้รู้รสชาติของกาแฟ
อืม
แล้วค่อยเติมนมลงไปถ้าไม่ถูกใจนะคะ
อืม
อืม
อ่ะทีนี้มาเบนซ์มา
เยี่ยมเสียงดังแล้วทำไมฉันไม่ได้ยิน
จะไม่ไม่จะได้ฝึกมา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 เบนซ์มา
กำลังสวย เอ้ยพูดพูดด้วยความมั่นใจเหมือนเมย์ครับแล้วเดี๋ยวก็สบายแล้ว
อ่า คือ คือถ้าเราพูดเป็นเนี่ยเราสามารถสร้างเงินล้านได้เลยนะแต่ถ้าเราพูดไม่เป็นเนี่ยเราก็จะอยู่เราก็จะอยู่กับที่อย่างนั้นเอาจริงเพราะนักธุรกิจนักธุรกิจจะประสบประสบความสำเร็จได้ก็ต้องมาจากการพูดถ้าไม่เดียวการค้ากับเขาพูดไม่เป็นก็ไม่ได้มามามาลองฝึกฝึกฝนตัวเองลองดูลองดู
อ่ะก็คือเรื่องของเรื่องคือพวกพี่เป็นลูกค้าอยู่แล้วถูกป่ะลองฝึกพูดมีลูกค้าหัดให้ฝึกกันดีแล้วถูกป่ะ
เอาลองดู
ไม่ไม่ไม่ได้ด่าด้วยอ่ะลองดูไม่ผิดก็ไม่เป็นไร
ค่ะ เราจะมาแนะนำกาแฟชะมดแท้นะคะ เดี๋ยวให้ทานชาร้อนก่อน เพื่อจะได้รู้รสชาติของกาแฟ
อืม
อ่ะต่อเยี่ยมเยี่ยมกำลังดีกำลังดี
ถูกต้องถูกต้องเยี่ยมเยี่ยม
แนะนำให้ทานกาแฟ
แนะนำให้ทานกาแฟก่อนนะคะ
อืมอย่าอย่าเพิ่งใส่นมถ้าใส่นมแล้วรสชาติกาแฟจะเปลี่ยนไปดังนั้นแล้วคุณจะต้องทานกาแฟสดก่อนเพื่อให้รู้รสชาติของกาแฟขี้ชะมดที่แท้จริงประมาณนี้ไหม
ไม่ใช่
นั่นไงอ่า
ค่ะเดี๋ยวพี่ขอชา